โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่างริท Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้จะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็น MacBook Pro นะครับผมเป็นโมเดลA2251 นะครับ ก็จะมาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับผม ก็อาการที่พบก็คือตัวมีลายไฟที่มันช็อตอยู่นะครับ เป็นลายไฟ PP Bus GT Hot นะครับ ที่เข้าจากตัวเครื่องนะครับผมก่อนจะเข้าไปใน IC Charge นะครับ มันช็อตอยู่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดครับผมช็อตลงกาวเนาะก็จะเป็นลาย อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดอะไรนะครับ ก็ไฟก็จะเข้ามาตรงบริเวณนี้ครับ IC Charge จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็วิ่งเข้ามา จะมีชิป audio ที่มันช็อตอยู่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ เสียงออกปกติเลยเดี๋ยวผมลอง test ให้ดู ก็สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้
ว่าทำไมใครใคร ลืมตอบคำถาม
ประมาณนี้นะครับผม ก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเกี่ยวกับ MacBook Notebook iMac iPad iPhone ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถาม ทางได้ทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ จะเป็นตัว Line at Official นะครับ จะมีทีมงานแอดมินคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับผม ยังไงก็ช่างที่ฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มี 8 สาขาแล้วก็ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเวียนเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ